สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อครับผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ วันนี้พามาที่อีซูซุอึ้งวันไตออโตเซลนะครับสาขาสิรินธรของเรา รีวิวอันนี้นะครับหลายท่านรอมานานแล้วนะครับ X Series นะครับเรามารีวิวในตัวของ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power X Series นะครับในรุ่น Speed นะครับสีนี้เป็นสีดำสียอดฮิตของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้เทปนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็ภายในที่ทุกท่านเฝ้ารออยู่นะครับมาครับตามมาดูเริ่มตั้งแต่ภายนอกกันเลยครับ ครับในส่วนของบริเวณด้านนอกก่อนนะครับที่ผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับด้านหน้าจุดเด่นของตัว X Series Speed ตัวนี้เลยนะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้เลยก็คือสติกเกอร์นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเรามาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตัวสติกเกอร์ครับจะเป็นขนาดใหญ่เลยเป็นคาดคู่กันนะครับที่ฝากระโปรงก่อนนะครับหลังจากนั้นครับจะมีเรื่องของโลโก้สีแดง นะครับตัวนี้ที่ยอดฮิตของเราอยู่แล้วนะครับในรถบรรดารุ่นอื่นๆของ Isuzu ก็มีการถอดออกไปนะครับเอาไปติดตั้งในรถของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ว่านี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับถัดมาที่เด่นชัดเจนอีกอันหนึ่งคือตัวลิ้นครับตัวลิ้นตัวนี้นะครับตัวนี้ ที่เป็นสีแดงใหญ่เลยอันนี้มโหฬารเลยนะครับอันนี้ บ่งบอกเลยครับว่าเอกลักษณ์ของ X Series ของเราตัวใหม่เนี่ยมาในสไตล์รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ส่วนอื่นๆนี้นะครับที่โดดเด่นก็คือเรื่องของบริเวณไฟหน้านะครับที่ผมบอกไปหลายๆเทปแล้วคือถ้าตัว หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งจุดเก้า Blue Power ของเราเนี่ยนะครับไฟหน้าตรงนี้ของเราจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ไม่พอนะครับยังมีเรื่องของตัว Daylight นะครับที่เข้ามาอยู่ในโคมไฟนะครับอันนี้เพิ่มความชัดเจนเข้ามานะครับแล้วก็ด้านล่างครับด้านล่างถ้ามองดูดีก็จะเป็นเรื่องของไฟตัดหมอกอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ที่ ภาพรวมของบริเวณข้างหน้านะครับเด่นๆก็จะเป็นเท่านี้เลยกระจังหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นกระจังหน้าก็จะเป็นสไตล์ของเขาเลยของตัว X Series นะครับไปครับเดี๋ยวตามมาดูด้านข้างครับมีอะไรต่อ ครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับเริ่มตั้งแต่ล้อก่อนเลยนะครับล้อของตัว X Series Speed ตัวนี้นะครับมาในขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก ครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก แต่ว่าในตัวลวดลายของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนของในรุ่นอื่นๆนะครับเขาจะเป็นเป็นลายคล้ายๆลายก้านดาวอะครับนะครับแล้วก็จะลมสีดำให้เสร็จสรรพเลยแล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ Isuzu มาที่ดุมล้อให้ด้วยนะครับก็สวยงามนะครับสวยงามไปแบบเป็นสไตล์ของ X Series เราเลยนะครับถัดมาครับบริเวณคิ้วไล่มาเลยนะครับก็ทำได้ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับจุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งก็คือบริเวณของ ตัวโลโก้สีแดงนะครับเขียนว่า Space Cab นะครับเป็นพิมพ์นูนสีแดงชัดเลยเป็นเอกลักษณ์ของตัว X Series เขาเลยนะครับด้านข้างครับก็จะมียาวไปเลยเป็นตัวของเออเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นเป็นเหมือนกับชุดแต่งให้เสร็จสรรพมาเลยนะครับตรงชายบันไดด้านล่างนะตรงส่วนนี้ส่วนกระจกครับกระจกตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับใน X Series จะมีด้วยกันสองสีนะครับเป็นสีขาวและสีดำถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นสีดำสีเดียวตัวรถแล้วก็จะมีไฟไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระจกให้ด้วยนะครับไล่มาเรื่อยๆครับเถิบมามือเปิดครับมือเปิดในตัวของ X Series ตัวนี้จะเป็นโฉบเฉี่ยวในลักษณะของมือเปิดสีดำสีว่าสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างครับโดยภาพรวมกว้างๆก็จะประมาณนี้คือทำได้ลงตัวอยู่แล้วนะครับตัวคิ้วก็เนี่ยเขาจะยาวมาเลยนะครับยิงยาวมาเลยมาถึงตรงบริเวณห้องแคปนี่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปเหมือนกันนะครับแคปของเราก็จะเปิดได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเปิดได้ นะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวดูข้างในครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในด้วยว่าข้างในเนี่ยเรามี อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้านท้ายก่อนครับไป ครับส่วนด้านท้ายนะครับอันนี้เอกลักษณ์ของเราอีกแล้วเหมือนกันนะครับมาด้วย ชุดแต่งต้องบอกชุดแต่งด้านล่างก่อนเลยนะครับชุดแต่งเป็นคิ้วนะครับมันไม่ใช่กันชนนะต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่กันชนเป็นคิ้วที่รับมาทั้งคันเลยนะครับเหมือนกับตอบรับกันมาตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะเด่นชัดเลยนะเป็นคิ้วอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะโดดเด่นด้วยสติกเกอร์ไม่ใช่สติกเกอร์โทษทีครับตัวพิมพ์นูนนะครับต้องใช้คำว่าพิมพ์นูนโลโก้จะเป็นสีแดงเหมือนกันครับอีซูซุอันนี้ก็เห็นเหมือนกันครับในรถของรถปิคอัพในรุ่นอื่นๆนะครับก็ชอบเอาไปติดกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาคือตัวนี้เลยของตัว X Series Speed ของเรานะครับนี่เป็นโลโก้สีแดงพิมพ์นูนนี้นะครับส่วนถัดมาด้านล่างครับจะเป็นตัวพิมพ์นูนเหมือนกันเป็นคำว่า ดี แม็กซ์ แต่ว่าอันนี้เป็นสีเงินนะครับเพื่อให้ตัดกันในส่วนนี้นะครับ ถัดมาครับสติกเกอร์นะครับที่ผมบอกก็คือเป็นชุดเดียวตอบรับมาจากตัวบริเวณของกันชนหน้าเลยไอ้ตรงบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับมารับจากจุดนี้เลยนะครับก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับขนาดใกล้เคียงกันนะครับมือเปิดครับอันนี้เว้นว่างไว้มือเปิดก็ยังคงเป็นขนาดใหญ่นะครับใน หนึ่งจุดเก้า Blue Power เนี่ยนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยจะเด่นชัดในเรื่องของเวลาเปิดช่วยในการเปิดนะครับแม้แต่คนที่มือใหญ่ๆนะครับด้านนี้ครับจะมีเป็นคล้ายๆกับตัวผมว่ามันเป็นสติกเกอร์นะแต่เป็นแบบแผ่นหนานะครับเป็นแผ่นหนาเลยเป็นตัวหนังสือ X จะเป็นสีแดงนะครับแล้วเขียนว่า X Series นะครับให้รู้เลยว่านี่เผ่าพันธุ์ของเขาเลยนะครับหรือว่าตระกูลของเขาเลย X Series นะครับด้านล่างก็มีครับ ดี ดี ไอ เหมือนกันแน่นอนครับส่วนสุดท้ายครับตรงนี้สติกเกอร์สีน้ำเงินบ่งบอกเรื่องของเทคโนโลยีล่าสุดของ Isuzu อยู่แล้วนะครับที่เรามีนะครับนั่นคือ Isuzu Insight นะครับภาพรวมกว้างๆของตัวด้านท้ายนะถ้าเรามองภาพท้ายกว้างๆนะครับก็จะมีเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามอันนี้มีอยู่แล้วแล้วก็โลโก้ตรงบริเวณที่กระจกเขียนว่า Speed นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์เขาเลยคือตัวเขานะมี Speed อยู่แล้วก็ กระจกแผ่นหลังนะครับกระจกแผ่นหลังตัวนี้มีในส่วนของไล่ฝ้านะผมลวดไล่ฝ้าให้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า ดูลักษณะคือเหมือนกับวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะดูแล้วแนวบึกๆแนวดุๆหน่อยนะครับพร้อมจะลุยพร้อมจะลุยนะครับโอเคนี่คือภาพรวมกว้างแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆก็จะมีเรื่องของตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็ลมสีดำให้แล้วนะครับส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับไปก็เดี๋ยวจะพาไปดูภายในครับว่าภายในจะโฉบเฉี่ยวได้ไม่แพ้ภายนอกหรือเปล่านะครับตามมาครับภายในนะครับพอเข้ามานั่งรู้สึกสบายๆไงไม่รู้เนาะ ดูวัยรุ่นครับดูวัยรุ่นทันทีพอพอนั่งปุ๊บรู้สึกผมจะกลับมาวัยรุ่นทันทีนะครับก็อย่างนี้ครับในรุ่นของแต่ละรุ่นที่เรา preview ไปเนี่ยนะครับพอกลับมารุ่นของ X Series เนี่ยผมรู้สึกผมฉีกฉีกความเป็น Isuzu ไปเลยนะเพราะว่ามันมีเรื่องของโทนสีเอามาตัดก่อนอันดับแรกนะครับพอนั่งปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยดูดูเราเป็นวัยรุ่นทันทีนะ เนี่ยครับจะมีการตัดสีขอบสีแดงหมดเลยนะครับเอารายละเอียดทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากส่วนแรกประตูประตู นะครับเนี่ยครับทำออกมาเป็นเงาเงาเนี่ยครับเป็นสีมองเห็นเนาะท่านผู้ชมมองเห็นนะนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ X สีแดงสี X เนี่ยเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าตัวคิ้วที่เป็นสีแดงนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าเป็น X Series นะครับถัดมาครับ ตรงบริเวณพวงมาลัยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับรายละเอียดยิบย่อยนะครับแล้วก็โลโก้ตรงกลางของสติกเกอร์ตรงกลางของพวงมาลัยครับจะเป็นคำว่า Isuzu แต่เป็นสีแดงนะครับและที่เด่นๆก็จะเป็นนี่เลยครับบริเวณคิ้วทั้งหมดเลยนะครับคิ้วด้านทั้งหมดของตัว คอนโซลหน้าทั้งหมดจะเป็นสีแดงตัดสีแดงเลยนะครับเด่นเลยอันนี้เอาเด่นเลยนะครับแล้วก็บริเวณที่หัวเกียร์นะครับก็จะเป็นสีสีแดงเหมือนกันนะครับหนังสีดำหรือว่าตัดด้วยด้ายแดงนะครับ เบาะครับรายละเอียดเบาะเบาะนี่จะเป็นเบาะแบบผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่แล้วก็มีการตัดด้วยสีแดงอย่างนี้ด้วยนะครับมีการเล่นสีแดง นะครับอันนี้ทำทำได้เนียนนะครับทำได้แบบ ประทับใจนะถ้าชอบวัยรุ่นวัยรุ่นนี้จะชอบเลยครับโทนภายในส่วนรายละเอียดอื่นนะครับถ้าเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็ยังคงมีปกตินะครับ เอ็ม ไอ ดี เรามีอยู่แล้วทุกรุ่นแล้วก็ จี เอส ไอ นะครับบอกการเปลี่ยนเกียร์และช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ อันนี้ก็แน่นอนนะครับมาด้วยเกียร์หก speed อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนวิทยุครับวิทยุเป็นแบบสองดินใหญ่โตมโหฬารไม่ต้องห่วงครับตัวนี้เล่น ได้หลายแบบนะครับต่อบลูทูธได้ด้วยต่อบลูทูธหมายถึงว่าโทรศัพท์เราสามารถต่อบลูทูธแล้วก็คุยโทรศัพท์ผ่านที่ตัววิทยุได้เลยเล่น ยู เอส บี ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเหมือนกันหลายๆ test ที่ผมเคย preview ไปนะครับอันนี้เปิดฝานิดนึงนะครับนี่แล้วก็มีตัวปลั๊กต่อ ยู เอส บี นะครับนี่นะครับมีเหมือนกันแล้วก็สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ปกติครับทั่วๆไปนะครับเสียงนี่ก็ตึบไม่ธรรมดานะครับมีลำโพงด้วยกันหกตัว นะมีหกตัวมีตรงนี้ประตูสองเมื่อกี้ที่ผมชำเลืองมองนี่นี่ นะครับมีด้านบนเพดานให้ด้วยสองตัวเป็นสี่แล้วแล้วก็ tweeter ด้านหน้าอีกสองถุงลมนิรภัยครับมีทุกรุ่นไม่ต้องห่วงครับนี่ ช่องเก็บของต่างๆมีให้ครบครันอุปกรณ์ชาร์จไฟครับไม่ต้องห่วงครับเหลือเฟือมีทั้งในนี้ด้วยนะครับตรงนี้ชุดหนึ่ง นะครับที่วางแก้วน้ำเอ่ยต่างๆเยอะแยะครบครันครับมีครบหมดเลย นะครับที่ใส่แว่นตาอันนี้เป็นพื้นฐานอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็โดยรวมกว้างๆอันนี้มีช่องเก็บของด้วยนะครับมีช่องเก็บของ ฝั่งนู้นจะเป็นเรื่องของช่องเก็บแม่แรงยางอะไหล่นะครับอันนี้คือภาพรวมกว้างนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับมาลองดูมาดูที่โชว์รูมเลยนะครับว่าความสวยของมันมากน้อยแค่ไหนนะครับกับตัว X Series ครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวตัวของ X Series ตัว Speed ตัวนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับอยากให้ทุกท่านมาลองนะครับมาลองดูที่โชว์รูมกันเลยมันไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับมีหลายรุ่นเลยนะครับก็สุดท้ายนะครับฝากไว้ครับทั้งทาง Facebook ของเราก็ดีหรือว่าทางเอ่อ YouTube ของเราก็ดีนะครับอยากจะให้เรารีวิวเรื่องไหนอยากจะให้เรา แนะนำเรื่องอะไรบอกกันมาเลยครับเรายินดีนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ที่นี่ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยอีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาสิรินธรนะครับแล้วก็สิบเจ็ดสาขาของเราทั้งเหลือที่เหลือด้วยนะครับอยากจะฝากทุกท่านด้วยนะครับอีซูซุอึ้งง่วนไต๋ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการ UNT บอกต่อครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆครับมาเชิญชวนแฟนๆชาว UNT บอกต่อกันนะครับเป็นรายการ UNT บอกต่อ Meet and Join ครับ กิจกรรมในงานนะครับก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะครับสไตล์ของธนภพเลยนะครับเอาแบบวิธีการดูแลรักษาวิธีการใช้รถยังไงให้มันประหยัดให้มันปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ในงานก็จะให้แบบเน้นแนวเป็นกันเองนะครับเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นไหนก็แล้วแต่รถเก๋งเออรถกระบะเออยี่ห้ออื่นอะไรผมยินดีครับอยากจะให้เข้ามาร่วมฟังเยอะๆจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นอะไรมาหมดเลยครับทุกเพศทุกวัยนะครับอยากให้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กันนะครับกิจกรรมในงานนะครับยังมีการแจกรางวัลด้วยนะครับเราจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับเวลา เก้าโมงถึงเที่ยงที่อีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาตลิ่งชันนะครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับลงทะเบียนตรงนี้เลยนะครับตามเว็บลิงก์ตรงนี้ลงทะเบียนก่อนนะครับจะได้มีสิทธิ์เข้ามานั่งก่อนนะครับแล้วพบกันบ๊ายบาย